เก็บตกความน่ารักครบรอบสี่ปีรักนะตะวันเบื้องหลังทุกคน ในช่องคนโก้นะทุกคนไปดูเลยน่ารักมาก คือแค่ feel ถ่ายรูปนี่ก็คือแบบ ตายแล้วลูกสาวฉันเอียงแก้มให้เขาหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างนี้ทุกคน น่ารักมากความหยอกกันค่ะนี่เบื้องหลังนะทุกคน ธนดลบอกงานแต่งอุ๊ย เขาพูดเองนะเขาบอกพี่ชาร์ปตัดแต่พี่ชาร์ป พี่ชาร์ปก็ตัดแหละอืม ตัดลง หรือเปล่า แค่ถ่ายรูปแค่ การถ่ายรูปเนี่ยทุกคนเอ้ยมันงานอะไรก่อนพรีเวดดิ้งหรืออะไรสายมโนของบุ๋มมันมันมาไงนึกออกปะ เออความมโนมันก็มาดูสิลูกสาวฉันเอียงแก้มให้เขาหรือเปล่าเนี่ยอย่านะลูกเราเป็นผู้หญิงอย่าไปเอียงแก้มให้เขา เนี่ย อู้ ฮึบไว้ฮึบไว้ฮึบไว้ลูกฮึบไว้ น่ารักมากทุกคน น่ารักจริงๆไปดูเต็มๆได้ที่ช่องคนโก้
เออแต่แบบสอบมาแต่หุกกัน
กูขาเป๋แล้วเขาเหยียบกูอีก กูยางว่าท่านมึงดินี่
อ๋อ เขาสั่นเอาไปยังไป ยี่สิบบูธ
อืม
ให้นุกธนดลเป็นคนนำไปเลย
เออ
บ้าจริง feel กายภาพเหรอ
อันนี้กำลังกำลังออกความเห็นเลยมันไม่ออกความเห็นครับมานั่งเฉยอ่ะ
feel กายภาพ จะได้เดินเดินเดินได้เร็วๆ feel กายภาพ
ขอความคิดไปเร็วๆตัดสิน
นี่ไงบอกดิให้เขาพาย่างสิ
ให้เขา <laughs> อุ้ยเดี๋ยวมันหงายการ์ดขึ้นรถเข็นนะมัน
โปรโมทเพลง
เออ
ง่ายเลยนะทีนี้
ไปไปยู่ป่ะนี่
เอาอยากได้รถเข็นเหรอ
เอ้ย มันอยากได้อันนั้นน่ะไม้กระเพกกระเพกอ่ะ
ไม้กระเพก
เออเออ
ไม้เท้าเหรอไม้กระเท้า
ร้อนท่อ แบบ
เอางี้เราพูดกันพอๆดีกว่าคุณตอบสิ
เออ
ครับ
จริงใจไหมจริงใจไหม
คุณตอบสิ
เออ
เอา ผมให้คุณนุกธนดลตอบก่อนครับ
เร็ว ไม่ต้องต้องถามคนที่ไปข้างนอกแต่พี่เบสพี่เบสก็ว่ามันแคบ แล้วถ้าเราไปปั๊บ เอฟ ซี ลังออกไปบ้านี่
ไปเหยียบกันอีก
เออ
ไม่ได้
ใช่ไหมพี่นง
ใช่ค่ะใช่
ถ้าถ้าเราออกไปปั๊บ เอฟ ซี เขาก็สามารถออกไปได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละมันจะมั่วนะคราวเนี้ย
เพื่อความปลอดภัยของเขาเราก็เลยจะ
ไม่ออกโอ้โหความน่าจะเป็นไม่น่าจะได้ออกไปเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาหลังออกไปอ่ะเยอะ
พี่พี่พี่เขาอะไรนะ
พี่เขาหลังออกไป
พี่เขาหลัง
ข้างหลัง ข้างหลังออกไป
แต่พี่เขาแห่กันออกไปไง
เดี๋ยวเขาจะพรั่งพรูกันออกไป
ฟัง
อ่ะพี่นกพี่นก พี่นกพี่นก
ครับ
ตกลงแล้วครับงั้นไม่ออกไปหรอกเพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมั่ว
ค่ะแต่ว่าเราเราออกไปโซนนั้นเราเห็นอยู่แล้วก็เป็นการพูดขอบคุณแบบ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ออกไปสัมภาษณ์ข่าว
แต่ยังไม่มีค่ะเพราะหนู
หนูไป
รู้ไปอะไร
จะตอนไหนหนูไป
โอ้ขากระเพกกระเพกพี่ครับ
เมื่อเมื่อกี้มากูจะยังเหรอ
ถ้า ถ้าสมมุติวันนี้นุ๊กธนดลพูดไม่เข้าหูผมนะครับผมจะเตะอัดขาอีกหนึ่งรอบ
ขาขาข้างไหน
ขาข้างที่ที่เป็นเป็นอะไรอันนี้เนี่ยที่ที่เจ็บ
แล้วมันมันมันไม่ได้มันไม่ได้เจ็บเพราะอะไรด้วยนะเจ็บแบบโง่ๆอ่ะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
วิ่งไป โดนยาง
ขวาก็เอาขาไปเอาไปอะไรนะ
เอ่อ ซี แคท ซี แคท
ช่วงขึ้นเดือดเลยใช่ น่ารักอยู่นะ
เฉียบอะไร อันนี้คืออันนี้นะครับผม
ใต้ใต้ใต้
มาไกลมาก
ลกแมว
เอีย มีมีเข้าไปสาม
ลกแมวเนี่ย เหมือนเลย
ฮะ
เคยเห็นโลกแมวเหรอ
เนี่ยลก
แสดงที่หายไปครึ่งหนึ่งนี่คือกัดกินตอน
ใช่บ้านพี่มีไง
รูปน่ารักมาก
หิวอะ
เฟอร์เรโล
ใส่
ก็บ่ได้ตายคงตายแน่บ่เหลือแท้แท้บ่ยันแท้แท้ ใน เจ้ามีเขาเข้ามาแขวงใจ
รองเท้าต่างดาว
อกอายหักทั้งที่หักยังบ่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาแทงเข่ากันแล้วเอาเอาตีกันเลยเว้ยเอาตีกันเลย
ไปดูเพื่อแม่งถึงอีเลียงไหน
เอาไปแล้ว
ถึงอีเลียงกูไปว่าไหนเลยนี่
ไปได้เวลา
มึงระวังขามึงนะ
เออใจเย็นใจเย็นไป
เออ
อย่าทื่อไปร้องอย่างหมาเลยนะ
เออ
ระวัง
ทื่อไปร้องอย่างหมา
ขิงอย่าขิงรังแกรังแกรังกู
ระวังระวัง
อุ้ยน่ากินมากเลยไป
ย่ำกูเป็นทั้งสี่
แล้วทำไมมันถึงไปเอง
รังแกห้องเนี่ย
หมด
เออทำไมน้ำมันไม่
ผมเข้าใจพี่เลยจับ
เข้าใจแล้วใช่ไหม
แล้วเวลาแม่งเดินเดินไม่ทันเพื่อนอ่ะ เมื่อกี้ตอนไปสัมภาษณ์เขามันเดินเร็วๆๆๆห่างกับผมอ่ะ
โทษทีนะพอดี
เออ
พอดีขาพี่มันไม่ได้เจ็บน้องพี่ก็เลยเดินเร็ว
นี่
อยากหาเจ็บวะ
เมื่อก่อนเขาก็พูดใส่พี่อย่างนี้แหละ เมื่อก่อนเขาพูดใส่พี่อย่างนี้แหละโอ้ขาก็เจ็บมาเดินถ่ายเดินเร็วทุกเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เวรกรรม
ไอ้ช่างมายางเสียไฟโอ้ยไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
เฮ้ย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 
กระเพกกระเพกไหม
เดี๋ยวแต่
พี่โดงเบิ้ลปทุมราชอยู่ไหนวันเนี้ย
เบิ้ลปทุมราชจัดงานวันเกิดที่บ้านนอก
โอ้โห
ต่ำมาก
ต่ำไป
มีแต่งัวแต่ควายใครจะไป คือบอกแล้วไงว่าไม่จัดที่นั้นไม่ไป
เอ้ยแต่แต่
ต่ำ
แต่ผมอวยพรวันเกิดให้นะผมสวดให้แล้ว
ไอ้แล้วกูเห็นมึงสวดหมออนุสะดีแล้ว
นะโมตัสสะ
วันนี้เบิ้ลดีใจมากครับวันนี้
เฮ้ยแต่เขาออกรถใหม่นะคุณเบิ้ลปทุมราชอ่ะ
อ่า
ใช่
ใช่พี่คันละกี่กี่ล้านสามสิบกว่าล้านไหม
เกือบเกือบแต่รู้สึกว่ามันยืมเงินกูไปอ่ะเงินก็เอาเอาเงินคืนด้วยฝากบอกเอาเงินคืนด้วย
คือคนคนนี้เขาน่าจะชอบรถเปิดประทุนนะไปเนาะคันคันคันดำคันแรกของเขาว่ารถเปิดประทุน
ใช่
อันนี้ก็เปิด
ใช่ครับอะไร
ปายยังไม่รู้เรื่องเลยมึงส่งไปเนี่ย
รถรถเบิ้ลรถเบิ้ล
เห็นแล้วเห็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู
บี เอ็มดับเบิลยู
อ่า
เปิดประทุน
นี่แหละเป็นที่มาที่มึงจะออกใหม่อ่ะมึงนี่เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนะ
ไม่ ไม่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 รู้ว่าเขาจะออกนะ
ไม่เอานะ จริงเหรอ
ที่ไม่รู้ว่าเขาจะออก
จะเอาไหมเดี๋ยวซื้อให้เอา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 อะไรคันขนาดนี้หรือขนาดนี้เดี๋ยวซื้อให้
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ทีแรกก็จะซื้อเห็นเบิ้ลปทุม
คันอะไร
เห็นเบิ้ลปทุมราชซื้อก็เลยไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวเคลียร์เขาเอง
นั่นแหละ
ยืมเขา
อย่าเพิ่งลงนะพี่
กินข้าวต่อ
ให้มันผ่านเทคแรกมา
กินข้าวต่อ
กินข้าวต่ออะไรหมดเวลากินข้าวแล้วนักดนตรีมาแล้วครับเนี่ย
ไปกินข้าวไปไปไป
กินข้าวต่อ
ก็จะว่าเพลง
ทำไมเดินกระเพกอ่ะ
น้องแมงสาบ
มันแตง มันแตง
อะไรนะ
ตัดออกด้วย
รักนะ ไอ้ตา